สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมรอตุลาครับ มีพระให้ดูสามองค์เป็นปูนปั้นโบราณลงรัก กรุวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สององค์ในพิมพ์เดียวกัน เรียกกันว่าองค์เสียดม ผมนำเสนอข้อมูลมาโดยตลอดนะครับว่า ถ้าใครอยากจะรู้จักพระเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไร โลหะปูนปั้นโบราณอย่างเช่นสมเด็จวัดระฆังเนี่ย แม้กระทั่งเหรียญเนี่ยต้องรู้วิธีสร้างนะครับ พอเรารู้วิธีสร้าง ที่ถูกต้องแล้วเนี่ย เมื่อมีพระ ประเภทนั้นๆน่ะมาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย เราก็จะดูที่องค์พระแล้วก็ดูร่องรอย สิ่งที่เป็นพระองค์นั้นแหละครับ ว่าสร้างแบบที่เรา เรารู้เราศึกษามาอย่างดีแล้วหรือไม่ ก็อย่างเช่นสมเด็จวัดระฆังเนี่ยผม เป็นคนเดียวเลยครับ ที่บอกท่านผู้ชมว่า เป็นงานปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองบรรจุกรุ ไม่มีใครเชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ <laughs> เออ แล้วพระเนี่ยล้าง ที่ผมให้ดูก็ล้างพระครับ อ่า ใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อ ใครจะเช่าแบบไหนก็สุดแท้แต่ละคนไปครับเพราะเงินเป็นของคุณ หลายคนไปเชื่อ นักธุรกิจพระเครื่องหรือเซียนพระ ดูตำหนิดูพิมพ์ พิมพ์ถูก ดูเนื้อดูนั่นดูนี่ ก็แล้วแต่จะเชื่อ แต่คุณจะไม่รู้จักพระอย่างแท้จริง องค์นี้ล้างนะครับลงรักแล้วใช้ เป็นดินกรุมาผมก็ล้าง ทำความสะอาดแล้วก็ใช้สีผึ้งครับสีผึ้งแท้ ทา ทุกประเภทแหละครับพระเครื่องทุกประเภทแม้กระทั่งเหรียญเหรียญปั๊มเนี่ย ต้องมีความเรียบร้อย บ่งบอกได้หมดแหละครับ ถ้ารู้วิธีสร้าง คุณจะไม่พลาดเลย โดยเฉพาะถ้าเป็นของเก่าโบราณนะ คุณรู้ไหม ผมบอกเลยว่าคนที่ดูเก่งเนี่ย พวกรับซื้อของเก่า ดูเก่ง ไม่ใช่เซียนพระนะครับ รับซื้อของเก่าเนี่ย มันจะดูรู้ว่าของเก่าจริงหรือไม่ ร้อยปีจริงไหม หรือ พวกนักวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับโบราณคดี เกี่ยวกับ ช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเก่งจริง อันนี้ก็ปูนกับทราย เรื่องนี้ก็พูดนานแล้ว อ่ะ องค์สุดท้ายครับ จะพยายามทำคลิปไม่ให้เกินห้านาที หลายคนไม่เชื่อบอกมวลสาร ก็ว่ากันไปครับ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ องค์นี้ล้างนะครับ ล้าง ก็ดูแล้ว อธิบายได้ฮะ ส่วนใครจะใช้หลักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมืออะไรก็สุดแท้แต่ครับ ไม่ผิดอะไร โอ้โห ภาพชัด ภาพสวยสดงดงาม ส่วนใครเขาจะซื้อแบบไหนก็เรื่องของเขาครับ เรื่องของเราคือดูพระให้เป็นก็พอ จากกันไปด้วยความเมตตาครับ สวัสดีครับ